สวัสดีครับ ผมบอยฟอร์ดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในรถ Ford Everest รุ่น Sport บวก Package นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจค่า AdBlue นะครับ ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าตัวขับ 4 กับตัวขับ 2 เนี่ยมาตรวัดหน้าจอจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับก่อนอื่นนะครับ เรากดปุ่ม 3 เส้นนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่นี่ครับมันจะมีหลายหัวข้อนะครับ เราเลื่อนลงมาที่ซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่มาตรวัด AdBlue นะครับ ตรงนี้คือ AdBlue เต็มถังเลยนะครับ อยู่ที่ 18 ลิตรนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเติมแล้วนะฮะ ส่วนถ้าเราเลื่อนมาที่ปริมาณ AdBlue ตรงนี้คือตามปกติเนี่ยเขาจะบอกเป็นจำนวนตัวเลขนะครับ แต่ว่าคันนี้คือเต็มละแบบเต็มแม็กเลย ก็เลยขึ้นว่าไม่ต้องเติมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะข้อมูล 12,000 กิโลเมตร ระยะทาง 12,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ